ดีใจไหมได้เจอเมีย อยู่สุขสบายแล้วกันนะมึง
เออดีใจสิ
นะ
โอ้
วันนี้เอาของกินมาฝาก
เออ
ถ่ายเลยวันนี้มีอะไรบ้าง มีแต่ของมัก
เออมีของชอบทั้งนั้นเลยเนี่ย
มีอะไรบ้าง
นะมีมะม่วง นี่อะไรเนี่ยนี่ก็มะม่วงเนี่ยมะม่วงแช่อิ่มอ่ะ
อันนั้นเป็นมะม่วง
ผลไม้เพียบเลย อืม
ก็ของในนี่นะ ข้างล่างเป็นเสื้อผ้านะ2 ชุด
อ่า
เป็นชุดกีฬามาให้เกียรติ แล้วก็ มียากับไอ้นี่อยู่ข้างใน
ยาอะไรวะ
เดี๋ยวอมไง
อ๋อ
นี่ไงไม่สั่งน้องเขามาส่งเลยจะกินอะไร นี่เขาสั่งกาแฟกินได้ด้วยอ่ะ
เออยังไม่ได้กินกาแฟเลยเนี่ย
ไม่ต้องกินหรอกพักผ่อน
อืม
เป็นไงบ้าง
ก็สุขสบายดี ติด ออกไปก็เห็นทะเล อืม กินข้าวเสร็จนะ 98นี่โอเคถ้าต่ำกว่า9ถ้าต่ำกว่า95เราต้องเรียกพยาบาล กินยา2 เม็ด ตัวนี้ก็เป็น หอยแย่จักระแลเช็คอุณหภูมิ นะครับบรรยากาศยามเย็น ที่ศูนย์พักคอยนะ นี่วันที่2แล้ว ยังมีคนทยอยมาเรื่อยๆ วันหนึ่งประมาณสัก300คนได้ เตี๋ยวขนม อยู่มาตั้งหลายวันเพิ่งรู้ว่าน้ำร้อนฟรี เดี๋ยวลองต้มแล้วก็ใส่กระติกไปกินดู มาไหมเนี่ย
อ่ะเป็นน้ำแข็งนะกระชามะนาว
อืม
และนี่ขนมเค้ก
โอ้โห
อ่ะผลไม้เกรงใจเขา
เออ
ให้เขาไอ้นี่ แบ่งให้เขาไปคนละถุง
อืม
อันนี้ส้มนะไปล้างก่อนนะ
อืม
ล้างก่อนแล้วค่อยกิน
อืม
กล้วย กล้วยนี่ก็ต้องล้างนะ ล้างเปลือกล้างอะไรให้ดี เนี่ยมีแต่ผลไม้เนี่ยไม่ได้ซื้อของคาวมาเพราะว่า เห็นมึงมีของคาวกินเยอะแล้ว เอามือไปจับโต๊ะทำไมอ่ะ
ฉีดอะไรเนี่ย
เนี่ยเขาสั่งเห็นไหมเนี่ย
อืมไม่มีเบอร์เลย
15เลยนะ
<coughs>
15830 15830 15830โอเค เดี๋ยวสั่งให้เขามาส่งให้
เดี๋ยวมาส่งหรอกเดี๋ยวกลับบ้านแล้วพรุ่งนี้เอ้ยกลับบ้านแล้ววันจันทร์พูดผิด
อ้าว อยู่ไปเลยอยู่นานๆ
ทำไมอ่ะ จะบ้าเหรอ
พอลืมไปว่าเอาไอ้นี่มาให้
อะไรอีกอะ
มีดโกนหนวด แล้วก็หน้ากากผ้าเอาไว้ใส่วันกลับ
อืม
หน้ากากผ้า ซักมาแล้ว
อืม
กลับไปบ้านก็ใส่สองชั้น รู้ปะ
อืม
แล้วก็มีหน้ากากอนามัยแล้วก็โกนหนวด อันนี้โกนหนวด เอาไปไหม เซเว่นทำไมอ่ะ
ถามดูเฉยๆ มารถอะไรเมื่อกี้
มาแท็กซี่
เหรอเท่าไหร่
นั่งไม่เป็นนะก็นั่งเขาอะไรนะรถเมล์อ่ะไปยืนจดต้องตั้งก็ขึ้นไม่เป็น
ไม่มา40 40ผ่าน
เขาเรียกว่า71เป็นรถเมล์ล้อมสีแดงไง
93ก็ผ่าน
มันเหมือนรถทองหล่อ
93ก็ผ่านเมื่อกี้
มันเหมือนรถบัสทองหล่อ
อืม
โหน้ำก็มาส่งเนาะ เนี่ยยังเขายังรู้จักสั่งมากินเลย
สั่งเป็นก็สั่งให้ดี
แล้วทำไมไม่หัดอ่ะ
โหลด
ใช้แอปโรบินฮูดอ่ะ
ไม่โหลดแอปมาแล้วแอปเซเว่นมาแล้วแต่ทำไม่เป็น
อ้าว
มันบอกว่าต้องเข้าไป True Money อะไรไม่รู้ก็เลยทำไม่เป็น
ต้องมี TrueMoney ไงเวลาจ่ายตังค์ก็กดจ่ายจาก TrueMoney วุ่นวายนะก็อาศัย แดกของคนอื่นเขา แต่เขาก็กินของเซเว่นทั้งนั้นแหละ
ใช่ อ้าวมื้อนี้จัดหนักนะครับ มีข้าว จากร้านแพรวาปูแกะ ต้มยำ ก็ ปลาสลิด เป็นไงเป็นไงบีบแสงอาทิตย์ได้ด้วย โอ้ยเป็นไงเป็นไงเป็นไง คิดถึงเมียจังเลยเดี๋ยว2 วันเจอกันนะ ปึ๊บ อาหารมื้อเย็นวันนี้ ต้มจืด ต้มจืด มีเห็ดกับมีหมู แล้วก็ไข่ยังไม่ได้ปอก ข้าวนะ สวัสดีครับ ขณะนี้ผมอยู่ที่ Hospitel ย่านรามคำแหงนะครับ หลังจากรับประทานอาหารเสร็จแล้วก็ขึ้นมาเดินเล่น บนดาดฟ้า ของ Hospitel นะครับ ผมมารักษาตัวที่นี่ เป็นเวลา 10 วันแล้ว แล้วก็พรุ่งนี้ก็จะได้กลับบ้านแล้ว กลับไปทำคลิปให้ทุกท่านได้รับชม นะครับ ขอบคุณสำหรับทุกคนที่เป็นห่วงผม แล้วก็ขอดูแลรักษาสุขภาพกันด้วยนะครับ และอย่าลืมติดตามชมช่องกินทุกที่ขี้ทุกปั๊ม ออก อากาศทุกวัน พุธและวันเสาร์เวลา 7 โมงเช้านะครับ ขอบคุณที่ ติดตาม กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมนะครับ บ๊ายบาย
Oh, yeah. Wait, we don't have to start the day yet. I just wanna stay, even if we run late. This morning.